สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับเจอกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับบนช่องแห่งนี้วันนี้ผมก็ได้รวบรวมข่าวสารการย้ายทีมมาฝากเพื่อนๆนะครับกับดีลที่ยังไม่ได้นำเสนอไปรวมถึงดีลที่เพิ่งปิดกันไปหมาดๆสำหรับซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับที่ยังคงเปิดทำการถึงเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่หกและก็ผมได้รวบรวมมาทั้งหมดคลิปนี้มีทั้งหมดห้าดีลด้วยกันนะครับสำหรับการย้ายทีมอย่างเป็นทางการและก็คาดว่าจะมีตามมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับรายการชูเสื้อแล้วครับเนื่องจากยังมีการย้ายทีมกันอยู่และก็ยังเก็บไม่หมดนะครับนะสำหรับใครที่ดูอยู่เป็นประจำก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามนะครับถ้าหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้มีโปรแกรมพรีเมียร์อังกฤษนะครับค่ำคืนวันเสาร์รวมไปถึง Friday Night ด้วยผลบอลจะเป็นอย่างไรโปรแกรมมีใครเจอใครบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนแล้วก็ไปชมชูเสื้อละครับมกราคมสองพันยี่สิบหกต่อเลยนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับผลบอลเมื่อคืนกันก่อนครับมี Friday Night หนึ่งคู่ระหว่างยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านถล่มเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ครับมีโปรแกรมการลงแข่งขันค่ำคืนวันเสาร์ทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกันนะครับเริ่มจาก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่ทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ช่วงเวลาสี่ทุ่มมีด้วยกันทั้งหมดห้าคู่นะครับประกอบไปด้วยเดอะเชอรี่สปอนมาร์ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าไอปยาแอสตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมวดำซันเดอร์แลนด์เดอะคาร์เลสเบิร์นลี่เจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินอัฟฟาตันและก็หมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สเจอกับสิงห์บลูส์เชลซีนะครับส่วนคู่ดึกเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นสาริกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะบีสเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ฉูสละครับแอร์แบร์เรซิกคว้าตัวกรูด้าแข้งดาวรุ่ง ยู ยี่สิบเอ็ด เยอรมันจากไบรตัน แอร์แบร์เรซิกบรรลุข้อตกลงสัญญาคว้าตัวบรายานกรูด้าดาวเตะตุรกีทีมชาติเยอรมันชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมาร่วมทีมด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลจากสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกรูด้าในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายจากไมนซ์มาร่วมทีมนกนางนวลไบรตันในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามฟาเบียนฮูเซเลอร์กุนซือชาวเยอรมันของไบรตันเปิดเผยว่าทีมไม่สามารถการันตีโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอให้กับเขาได้ในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้หลังจากที่ซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ แปด นัดและลงสนามรวมแล้ว สิบแปด นัดเท่านั้นคาดว่าเจ้าตัวจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นกับทางไลป์ซิกซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับ ห้า ของตารางบุนเดสลีกาเนื่องจากในทีมมีเพียงคริสตอฟ บาวการ์เนอร์เพียงรายเดียวที่เป็นตัวหลักในตำแหน่งกองกลางตัวรุกมาเซลเชฟเฟอร์ผู้จัดการกีฬาของไลป์ซิกกล่าวถึงดีลนี้ว่า เราจับตามองเขามาหลายปีแล้ว และจริงๆเราอยากดึงตัวเขามาร่วมทีมไลป์ซิกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เรายังคงติดต่อพูดคุยกับเขามาตลอดหลังจากนั้น ดังนั้นเราจึงยิ่งยินดีเป็นอย่างมากที่ได้เขามาร่วมทีมในตอนนี้ แม้ว่าเบื้องต้นจะเป็นเพียงสัญญาแบบยืมตัวก็ตาม ทางด้านกลูด้าเปิดใจหลังจากย้ายร่วมทีมว่าผมต้องการย้ายมาร่วมทีม แอร์เบล ไลป์ซิกทันทีที่ทราบว่าเป็นไปได้ที่จะย้ายมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ แอร์เบล ไลป์ซิกเป็นสโมสรระดับท็อปของเยอรมัน และสไตล์การเล่นก็เข้ากับผมได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีการติดต่อกันระหว่างไลป์ซิกกับผมมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นั่นทำให้ผมรู้สึกดีและแสดงเห็นว่าสโมสรและผู้บริหารเชื่อมั่นในตัวผม และต้องการให้ผมมาร่วมทีมจริงๆ นั่นยิ่งทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นไปอีกที่ได้มาอยู่ที่นี่ ชูสละครับกาลาตาสรายดึงศิษย์เก่าซาชาโบอี้คืนถิ่นจากบาเยิร์นพ่วงออปชั่นซื้อขาด กาลาตาสรายทีมแชมป์ลีกตุรกีบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวซาชาโบอี้แบ็คขวาตัวเก่งกลับมาร่วมทีมอีกครั้งด้วยสัญญาแบบยืมตัวจากบาเยิร์นมิวนิกจนกระทั่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก โดยมีเงื่อนไขออปชั่นซื้อขาดที่ไม่บังคับซึ่งถือเป็นการเสริมทัพที่ผสมผสานระหว่างความคุ้นเคยและความรอบคอบทางด้านการเงินในแถลงการกาลาตาสรายยืนยันว่าได้บรรลุข้อตกลงกับทั้งโบอี้และบาเยิร์นมิวนิกสำหรับการย้ายทีมชั่วคราวในช่วงที่เหลือของฤดูกาลโดยสโมสรย้ำว่าออปชั่นซื้อขาดนั้นเป็นสิทธิ์ของกาลาตาสรายเพียงฝ่ายเดียวและไม่มีข้อผูกมัดใดๆหากสโมสรเลือกจะไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าวสำหรับค่ายืมตัวที่กาลาตาสรายจะให้กับบาเยิร์นมิวนิกเป็นเงินสุทธิ ห้าแสน ยูโรหรือประมาณ สิบแปด ล้านบาทส่วนค่าเหนื่อยโบอี้จะได้รับการันตีสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านยูโรสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ซึ่งทางกาลาตาสรายจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดส่วนค่าตัวในการซื้อขาดแม้สโมสรจะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการแต่สื่อเยอรมันอย่างสกายเยอรมันและทรานเฟอร์มาร์เก็ตรายงานว่าออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโรหากกาลาตาสรายต้องการดึงดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มาร่วมทีมถาวรหลังจากจบฤดูกาลการกลับมาของโบอี้ถือเป็นการเติมเต็มวัฏจักรการย้ายทีมที่ทำกำไรมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลตุรกี กาลาตาสรายซื้อเข้ามาจากแรนส์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวเพียง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านยูโร เขาลงเล่นไป แปดสิบสาม นัด และกลายเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในลีก จนกระทั่งถูกขายให้กับบาเยิร์นมิวนิกในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในเวลานั้นที่ราคา สามสิบ ล้านยูโร บวกกับโบนัสที่อาจพุ่งขึ้นเป็น สามสิบห้า ล้านยูโรสถานการณ์ปัจจุบันโบอี้ซึ่งปัจจุบันมีสัญญากับบาเยิร์นจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ได้ลงเล่นให้กับทัพเสือใต้ไปแล้ว สามสิบแปด นัด ยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ เขาเป็นส่วนหนึ่งในชุดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า และ เด เอฟ บี ซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบหก แต่ด้วยการที่ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างสม่ำเสมอ จึงนำมาสู่การย้ายทีมแบบยืมตัวในตลาดซื้อขายนักเตะมกราคม สองพันยี่สิบหก นี้ ฉูสละครับทางการเบซิกตัสทุ่ม ยี่สิบ ล้านยูโรคว้าอักบาดูกองหลังวูฟเสริมแกร่ง สโมสรเบซิกตัสได้ประกาศคว้าตัวเอมานูเอลอักบาดูกองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยรายงานระบุว่าอักบาดูย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมาร่วมทัพอินซีดำด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทโดยจะลงปากกาเซ็นสัญญาระยะยาว สี่ ปีครึ่งอักบาดูเพิ่งย้ายจากแรงส์มาอยู่กับวูฟในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรเช่นเดียวกันโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาลงสนามรับใช้ทีมหมาป่าไปทั้งสิ้น สามสิบห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ฉูสละครับแมวดำเอาจริงทุ่ม สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์คว้านิวสันอังกูลูปีกตัวจี๊ดจากอันเดเลช บี บี ซี Sport สื่อชื่อดังรายงานว่าซันเดอร์แลนด์ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวนิวสันอังกูลูปีกทีมชาติเอกวาดอร์ในวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรอันเดอร์เลชมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยมูลค่ารวมสูงสุด สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทัพแมวดำตกลงจะจ่ายค่าตัวเบื้องต้นที่จำนวน สิบห้า ล้านปอนด์พร้อมกับเงื่อนไขโบนัสตามผลงานอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์สำหรับดาวรุ่งรายนี้โดยอังกูลูถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นริมเส้นที่น่าจับตามองมากที่สุดในลีกเบลเยียมในเวลานี้ด้วยจุดเด่นเรื่องความเร็วความดุดันในการไปกับบอลและจังหวะการจบสกอร์ที่หวังผลได้การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นทั้งที่อังกูลูเพิ่งจะจรดปากกาสัญญาฉบับใหม่กับอันเดเรชไปเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า แต่เขาเลือกที่จะอำลาทีมหลังจากค้าแข้งในเบลเยียมมานาน สาม ปีครึ่งโดยผลงานในฤดูกาลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเพราะเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูไปถึง สิบห้า ลูกจากการลงสนาม สามสิบ นัดในทุกรายการ ฉูสละครับทุบสถิติโอฮยอนกุยูซบเบซิกตัสด้วยค่าตัว สิบสี่ ล้านยูโรเซ็นยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า สโมสรเบซิกตัสได้ประกาศคว้าตัวโอฮยอนกุยูมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยมีค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ สิบสี่ ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทพร้อมกับออปชั่นเพิ่มเติมที่อาจพุ่งขึ้นสูงถึงเป็น สิบห้า ล้านยูโรและเซ็นสัญญาระยะยาวจนกระทั่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบเก้า ตัวเลขดังกล่าวสะท้อนถึงความคาดหวังที่สูงลิ่วและนับเป็นการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งไม่ใช่แค่การเสริมทัพธรรมดาแต่คือการวางตัวเขาเป็นทางออกสำหรับปัญหาในแดนหน้าของทีมทิศทางข่าวจากภายในสโมสรเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยมองว่าเขาคือกองหน้าที่ใช้งานได้ทันทีเบซิกตัสไม่ปิดบังแผนจะดึงตัวเขามาแทนที่แทมมี่อับราฮัมที่ย้ายออกไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้แม้ข้อเสนอแรกจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านยูโรแต่สุดท้ายพวกเขาก็ยอมเพิ่มออปชั่นเพื่อปิดดีลและแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมโอฮยอนกยูตระหนักดีถึงหน้าที่รับผิดชอบโดยเขาได้เผยกับคนใกล้ชิดว่า เสื้อเบอร์เก้าของทีมมันมีน้ำหนักที่ต่างกันไปผมจะเปลี่ยนความคาดหวังให้เป็นแรงผลักดันไม่ใช่ภาระแม้เขาจะเป็นนักเตะเกาหลีใต้คนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรแต่เขาให้ความสำคัญกับผลงานในสนามมากกว่าเรื่องของสัญลักษณ์โดยประกาศก้องว่าผมจะพิสูจน์ด้วยการทำประตูและชัยชนะ การเปลี่ยนแปลงทีมบริหารที่เก๊งส่งผลกระทบต่อโอกาสการลงสนามของเขาการย้ายทีมจึงเป็นทางเลือกที่เป็นธรรมชาติสื่อเบลเยียมยกย่องว่าดีลนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายเมื่อเก๊งได้กำไรก้อนโตส่วนโอฮยอนกุยูก็ได้เวทีเพื่อกลับมาเฉิดฉายในฐานะตัวหลักอีกครั้งการย้ายทีมครั้งนี้เป็นเป้าหมายเชื่อมโยงไปถึงศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงในช่วงซัมเมอร์เขาถูกมองว่าเป็นปัจจุบันและอนาคตของทีมชาติเกาหลีใต้เคียงคู่กับโชกายูซองผลงานของเขากับเบซิกตัสจะส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการแข่งขันในทีมชาตินั่นคือเหตุผลที่เขาย้ำเสมอว่าจะพิสูจน์ตัวเองในทุกนัด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าหากชื่นชอบข่าวสารการย้ายทีมแบบนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับภาคฟุตบอลนะครับหรือถ้าใครอยากจะ support มากกว่านั้นเพื่อนๆสามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างเข้ามาเป็นครอบครัวภาคฟุตบอลกันได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks อันนั้นก็จะเป็นกำลังใจสุดสำคัญอย่างยิ่งยวดให้กับภาคฟุตบอลในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแต่ถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์ก็กด Subscribe กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งและก็กดไลค์กดแชร์ทุกคลิปที่รับชมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิมครับ